ภรรยาผมมีลูกติดไปด้วยสาม แรกๆทางครอบครัวเขาติดต่อได้แต่หลังๆไม่มีใครติดต่อได้เลยเป็นห่วงเด็กๆเราต้อง move on ไหมครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย เคสของผู้ชายและผู้หญิงหอบลูกหนีเนี่ย อันนี้สำคัญนะครับคือปัญหาของผู้หญิง แล้วเจอผู้ชายนอกใจเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ปัญหาของผู้ชายแล้วเจอภรรยานอกใจเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาคบใครรักใครเนี่ยเขาจะ เขาจะต้องการความมั่นคง จะต้องการความเชื่อมั่นจะต้องเหมือนกับเขามาเพื่อให้เราดูแล เขามาเพื่อให้เราเป็นเสาหลักของบ้านเขามาเพื่อให้เราเป็นผู้นำเขามาเพื่อฝากความหวังไว้กับเราอะ แต่วันนี้ เราเป็นผู้นำได้หรือยัง เราเป็นคนที่เขาฝากความหวังไว้ได้ไว้ได้หรือยัง เราเป็นคนที่สร้างความมั่นคงให้เขาได้หรือยัง หรือเรายังเป็นแต่คนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นแต่คนที่ใช้อารมณ์ เป็นแต่คนที่เหวี่ยงวีนเป็นแต่คนที่โมโหร้ายเป็นแต่คนที่อารมณ์ร้อนเป็นแต่คนที่พูดจาดีก็ไม่เป็น เรายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่กับตัวเองอยู่หรือไม่การที่ผู้หญิงจะหอบลูกสามคนเดินออกไปจากครอบครัวนี่เขาไต่ตองแล้วไต่ตองอีกไม่ใช่เวลาแค่หนึ่งปีแน่นอน เขาคิดทบทวนมันมาก่อนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาไม่ได้คุยแค่แค่ตัวเองคนเดียวเขาปรึกษาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเขาปรึกษาทุกคน เชื่อผมไหม เชื่อไหมว่าเขาถามแทบจะทุกคน ที่เขารู้จักว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีเขาจะอยู่ต่อไปหรือจะพาลูกออกมาดี นั่นแสดงว่าเรามีข้อบกพร่องค่อนข้างใหญ่เลยนะ การที่คนคนหนึ่งจะออกจากชีวิตออกจากครอบครัวแล้วไปดูแลลูกสามคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่เขาเลือกที่จะทำอย่างนั้นนั่นแสดงว่าเรามีแผลใหญ่ เรามีเรามีข้อบกพร่องใหญ่ที่เขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วจริงๆอะไรก็ตามที่มันทำให้เขาอึดอัดอะไรก็ตามที่มันสร้างปัญหาอยู่สิ่งเหล่านั้นแหละที่มันทำให้เขาเดินจากไป ลองมองหามันให้เจอครับมันอาจจะไม่ต้องทะเลาะกันหรอกวันที่เขาเดินไปอ่ะ แต่มันอาจจะสะสมอยู่ในใจเขามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้ สิ่งเหล่านี้สำคัญนะ ผมไม่รู้เลยว่าเราเจอปัญหาอะไร ผมไม่รู้เลยว่าเราเผชิญกับเรื่องราวแบบไหน แต่สิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มันมีส่วนผสมอยู่ในเรื่องราวของเราแน่นอน มันเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวของเราแน่นอน มันจะอาจจะแตกต่างกันด้วยเหตุ เหตุการณ์เรื่องราวแตกต่างกันแต่เนื้อหาใจความสำคัญก็คือเราสร้างความอึดอัดลงไปในความสัมพันธ์แน่นอน เราสร้างความอึดอัดจนเขาอยู่ไม่ได้ทนไม่ไหวทนไม่ได้แน่นอนเขาถึงไป เพราะฉะนั้น ตั้งสติให้ดีแล้วก็หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแก้ไขอุดรอยรั่วอุดความบกพร่องตรงจุดนั้น นะครับแล้วก็ ทำให้ตัวเองดีขึ้นก่อนทำเหมือนประหนึ่งว่าวันนี้โอเคแหละเขาไปปล่อยเขาไปก่อน แต่เราก็แก้ไขตัวเองรอทำเหมือนประหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาเนี่ย เขาจะได้เจอเราในเวอร์ชันที่มันแก้ไขแล้วจะได้ไม่ต้องกลับมาเจอปัญหาเดิมๆเราคนเดิมๆแบบเดิมๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองรอตั้งแต่วันนี้เลย ถ้าเรายังคิดว่าเรายังรอคอยเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดี